ขอบคุณครับ สาธุ อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมดเลย สวัสดีครับพบกับ Onehand Review แล้วครับ วันนี้ผมก็จะไป ช้างเอราวัณนะครับอยากรู้ว่าผมไปยังไง ติดตามผมได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงปากซอย คนหก แล้วครับ ปากซอยคนหก แล้วเราก็จะขึ้นรถ สองแถว คันสีส้มนะครับ ขึ้นบันไดเนี่ยได้ มันสูงมาก นะ มันสูงมากเลย ขึ้นได้หรือไม่ ช้างเอราวัณครับ
ไปไหนเนาะ
ช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณเนาะ
ครับ ช้างเอราวัณ ช้างช้างใหญ่มาก ตอนนี้ผมก็อยู่ BTS ช้างเอราวัณนะครับ ตอนนี้คือผม ดูสิว่าผมจะลงไปได้จะเดินผ่านไปได้ยังไง ในเมื่อที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไปไม่ได้ผมต้องดูครับว่าผมไปอะไร ไปกันเลย ชีวิตลำบากแท้ โอเค แล้วเราก็มาถึงจุดตรงนี้ได้ อันนี้เราก็มาอยู่ที่ซอย 7 ปุณเดชนะครับ มีร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นวินนะครับไปช้างเอราวัณกัน ดูสิว่าเขาจะรับผมไหม ที่ช้างเอราวัณครับ ช้างเอราวัณครับช้างเอราวัณ ครับ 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 โอเคครับ ครับ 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 ไปเราไปข้างในกันเถอะ ดูสิว่ามันใหญ่ขนาดไหนช้างเอราวัณ ผมก็ไม่เคยเข้าไปเลยครับ วันนี้ผมก็เข้าไปครั้งแรก ในชีวิต น่าจะอลังการ ใหญ่โตมโหฬาร วันนี้ในการเดินทางของผม อาจจะมีการ ก็นะครับ ผมจะมีการ review การเดินทางจาก BTS สำโรงมายังถึง ช้างเอราวัณดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไป ชมทางเข้านะครับ พาเข้าชมทางเข้าของช้างเอราวัณ
ให้น้อง
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ในตัวอาคารมันยังขึ้นไม่ได้นะ
อ๋อครับ
ไปเดินรอบๆได้
ครับ
75 บาทเดี๋ยวลดให้
75 บาท จากราคาปกติกี่บาทครับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ปกติก็ จะเป็น250แล้วก็ตอนนี้บัตรมันลดครึ่งราคาผู้ใหญ่ก็125 เนี่ยเดี๋ยวเอาราคาเด็กไปเลย75
อ๋อ
บาท
ครับผม75
ไปไหว้พระได้น้อง
ครับ แจกแบงค์พัน เดี๋ยวผมจะไป เอาตั๋วจดตัวบัตรให้พนักงานก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าไปรับรูปแล้วก็พวงมาลัยด้านนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ไปไหว้ด้านหน้าตรงนู้นนะคะ
ครับผม
ดอกบัวเอาไปลอยน้ำขอพรนะคะ เอาไปได้ไหม
เดี๋ยวผมนะ ถือก็ได้
ฮะ
ไปแล้ว ครับได้ ขอบคุณครับ ใช่พี่ สาธุ รอดตัวที่สอง สาธุ อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเฮ้ย รอดตัวที่สาม ตัวที่สาม อ้าว มีเสียงด้วย รอดตัวที่สี่ อ้าว ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า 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 ไม่ร้อง ไม่ร้องตัวที่หก ตัวที่หกแล้วครับ ไม่ร้อง ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ด ไม่ร้อง ตัวที่แปด อะไรเนี่ย โคสลัก ไม่ดัง เอาดังเหรอเฮ้ยดังอยู่ ตัวที่เก้านะครับ ชื่ออะไรเนี่ยกันไกร ตัวที่10 โอเค ครบแล้วครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ BTS พุทธเจ้านะครับ
ไปไหนเนี่ย
อ๋อลงไป
ไปไหนเนาะ
ทางครับ
ฝั่งโรงพักเหรอ
ครับ